ห้องเรียนมอนเตสซอรี by ครูแอนทำได้ง่ายๆ สไตล์มอนเตส ห้องเรียนมอนเตสซอรีเป็นการจัดการเรียนการสอนที่ทำให้เด็กได้ฝึกปฏิบัติในขั้นตอนต่างๆที่เกี่ยวกับมอนเตสซอรีนะคะ สำหรับกิจกรรมที่คุณครูแอนจะให้เด็กๆทำในวันนี้ นั่นก็คือ การเทถั่ว การเทถั่วนะคะเป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กได้ฝึกปฏิบัติทักษะในการเท เราจะสามารถนำทักษะนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ โดยอุปกรณ์ในการเทถั่วก็จะมี เหยือกแก้วแบบนี้นะคะ เราจะใช้ทั้งหมด2ใบ เด็กๆสามารถนำวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ หรือที่มีลักษณะคล้ายๆกับเหยือก หรือจะเป็นแก้วเล็กๆก็ได้นะคะ นำมาฝึกปฏิบัติได้ในวันนี้ และต่อไปก็จะเป็นถาดนะคะ ในการนำมารองในการทำกิจกรรมนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือถั่ว นะคะ ในการทำกิจกรรม และก็พรมนั่นเองนะคะ พรมเรานำมาทำในกิจกรรมเพื่อเป็นการกำหนดขอบเขตให้เด็กๆสามารถทำกิจกรรมภายในพื้นที่ได้ และก็ถาดนะคะ เราจะเป็นการกำหนดว่าเวลาเราเท หรือหกลงไป ก็จะทำให้ไม่หกออกนอกเขตพื้นที่นะคะ การวางลงในถาด เราก็จะนำเหยือกที่มีถั่วนะคะ มาวางฝั่งทางด้านขวามือของตัวเอง และเหยือกที่ไม่มีถั่วนำมาวางทางด้านซ้ายมือของตัวเอง ถ้าเด็กคนไหนที่มีปากเหยือกแบบนี้นะคะ ให้หันปากเหยือกเข้ามาหากัน อย่างเช่นแบบนี้นะคะ หรือถ้าไม่มีเป็นลักษณะแก้วกลมๆ ก็นำมาวางตั้งข้างๆกันก็ได้ค่ะ แต่ที่สำคัญคือถั่วต้องอยู่ฝั่งทางด้านขวามือ และตรงที่ไม่มีถั่วต้องอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือของตัวเองนะคะ สำหรับขั้นตอนในการทำไปชมกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับกิจกรรมในการเทถั่วในวันนี้เด็กๆสนุกไหมคะ ของเด็กคนไหน ที่ทำถั่วหกเด็กๆต้องนำถั่วที่หกเอาไปทิ้งนะคะเอามาเก็บใส่ไว้เหมือนเดิมในลักษณะเดียวกันกับตอนที่เรารับประทานข้าวนะคะถ้าเราทำข้าวหกเราก็ต้องนำไปทิ้งไม่ใช่เก็บใส่คืนนะคะ อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอมาให้คุณครูแอนได้ดูเช่นเคยนะคะคุณครูแอนรออยู่นะ ในสัปดาห์หน้าคุณครูแอนจะพาเด็กๆมาเรียนในห้องเรียนมอนเตสซอรีในกิจกรรมใดรอติดตามชม สำหรับวันนี้คุณครูแอนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ